คราวนี้เราไปอัปเดตแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับนางเอกสาวไอซ์ปรีชญานะคะคุณผู้ชมที่เมื่อวานนี้เธอต้องถูกส่งตัวหามส่งเข้า ICU เป็นการด่วนค่ะ แฟนๆและชาวโซเชียลที่ติดตามสถานการณ์ใจชื้นกันได้แล้วนะคะเพราะว่านางเอกสาวไอซ์ปรีชญาฟื้นจากอาการหมดสติแล้วก็ได้ออกจากห้อง ICU เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโดยเธอได้โพสต์ ไอ จี Story อัปเดตภาพพร้อมกับข้อความนะคะว่าเราจะสู้ไปด้วยกันนะไอซ์อีกทั้งทางคุณแม่บังออนคุณแม่ของไอซ์เนี่ยก็ได้เปิดเผยถึงสาเหตุอาการเครียดจนหมดสติของเธอนะคะว่าถูกยกเลิกงานจากข่าวคดีไซยาไนด์และก็เพิ่งทราบว่าคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งตับขณะที่คุณพ่อเองก็ป่วยเป็นโรคหัวใจขั้นรุนแรงเสี่ยงเสียชีวิตได้ตลอดเวลายืนยันไม่ได้ทานยาเกินขนาดค่ะส่วนประเด็นที่มีปัญหากับแฟนหนุ่มสเตฟานนั้นทางด้านฝ่ายชายเนี่ยออกมายืนยันแล้วนะคะว่าไม่ได้เลิกกันแต่ก็ยอมรับว่าช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยแล้วก็มีปัญหากันจริงๆค่ะ